บิวอลไม่ใช่แค่ต้องการเข็มขัดแชมป์โลก แต่เขาต้องการแก้แค้น โดยล่าสุดนั้นดิมิทรี บิวอลอดีตแชมป์โลกในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทของ ดับเบิลยู บี เอ ได้ออกมาเปิดเผยล่าสุดว่า นี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับผม ผมรู้ว่าผู้คนชอบการชกในครั้งแรก และพวกเขาต้องการดูการชกในครั้งที่สอง และผมต้องการเป็นผู้ชนะในการชกในครั้งนี้ ก่อนหน้านี้ผมต้องการแค่เข็มขัด และไม่ต้องการอย่างอื่นเลย แต่ตอนนี้ผมไม่ต้องการแค่เข็มขัดเท่านั้น ผมต้องการแก้แค้น ผมต้องการแก้แค้นสิ่งที่เขาเคยทำเอาไว้ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เข็มขัดเท่านั้น บิวอลกล่าวในงานแถลงข่าวที่ลอนดอนล่าสุด ก่อนการชกรีแมตช์กับทางอาเธอร์ บิเทอร์บิเยฟ ที่ซาอุดิอาระเบียในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ส่วนทางอาเธอร์ บิเทอร์บิเยฟ เจ้าของสถิติการชกชนะ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบ ครั้ง เขายังไร้พ่าย ซึ่งเบเทบิเยฟ เขาได้รับการสนับสนุนจากท็อปแรงเขาได้ออกมาเปิดเผยว่า เขากำลังรอคอยการกลับมา มันเป็นความรู้สึกที่ดี ตอนนี้เป้าหมายของผม คือการรักษาเข็มขัดแชมป์โลกเอาไว้ ผมจะทำให้ดีที่สุด แชมป์โลก สี่ สถาบันในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทกล่าว ในงานแถลงข่าวที่ลอนดอนล่าสุดนั่นเอง